อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการแสดงออกเพื่อให้มีการออกเป็นพรบนิรโทษกรรม
อืม
ออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยสำหรับประชาชนนะฮะอันนี้เครือข่ายภาคประชาชนเขาเรียกร้องนะครับก็คือเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนที่รวมตัวกันมาเรียกร้องนะครับที่ UN นะฮะสหประชาชาตินะครับก็บอกว่าต้องการรัฐบาลเนี่ยผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับประชาชนนะครับที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือการชุมนุมโดยสงบในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยไม่ได้เกี่ยวกับนักการเมืองนะเขาบอกอันนี้สำหรับประชาชนก็เลยมาแสดงออกกันลองดูนะฮะ
อืม
สถานการณ์คดีทางการเมืองเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนรัฐบาลแล้วถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนเนี่ยแต่ว่าคดีทางการเมืองเนี่ยก็ยังคงถูกดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ศาลลงโทษจำคุกถึงห้าสิบปีด้วยกันนะคะ
หลักๆก็คือต้องการให้ทาง UN มีการสนับสนุนทางรัฐบาลให้ผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าคดีทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคดีที่เราออกไปชุมนุมแล้วใช้เสรีภาพในการแสดงออกอย่างสงบนะคะแล้วก็ จริงๆโดยการันตีเนี่ยมันก็ไม่ควรจะถูกดำเนินคดีตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่านิรโทษกรรมก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการคลี่คลายความขัดแย้งอะค่ะนะคะเดี๋ยวจะ
ตัวแทนนะครับก็มองว่าปัจจุบันความขัดแย้งก็ยังไม่ได้ดีขึ้นยังมีความเห็นต่างแล้วถ้าหากประชาชนชุมนุมเรียกร้องแม้ว่าจะเป็นการชุมนุมอย่างสงบอยากจะให้มีอะไรที่มาการันตีว่าเขาจะได้รับการคุ้มครองนี่ฮะก็จะมีหลายคนที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับเมื่อสักครู่ก็มีรุ้งปนัสยามีไมค์พัสนาวลีนะครับมีนางสาวพูนสุขพูนสุขเจริญศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะ
กับยูเอ็นนะคะแล้วก็พูดคุยว่า ว่าสถานการณ์คดีทางการเมืองเนี่ยไม่ได้
ซึ่งก็มายืนชูป้าย
ดีขึ้นหลังจากที่เปลี่ยนรัฐบาล
ขอให้หยุดดำเนินคดีบรรดานักปกป้องสิทธิมนุษยชนแล้วก็มีการอ่านแถลงการในนามเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนที่ด้านหน้าองค์การสหประชาชาติจุดนี้เรียกร้องให้รัฐบาลภายใต้การนำของคุณเศรษฐาแสดงความจริงใจต่อการปรองดองทางการเมืองและความมุ่งมั่นต่อเรื่องสิทธิมนุษยชนในการสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศรณรงค์หาเสียงเพื่อเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก่อนเลือกตั้งก็คือตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในนามเครือข่ายแสดงข้อกังวลอย่างร้ายแรงครับเขาบอกว่าการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นกับบรรดานักปกป้องสิทธินักกิจกรรมและประชาชนจำนวนมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย รายสืบเนื่องจากการออกมาใช้สิทธิและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสันติ บอกว่าตัวเลขนี้นับว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับภาพรวมที่ประชาชนกว่า หกพัน รายถูกดำเนินคดีทางการเมืองนับตั้งแต่การรัฐประหารรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ของประเทศไทยนะฮะขออภัยนะฮะเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย สิบเก้า กันยาปี สี่เก้า นะครับก็บอกว่าอยากจะให้แก้ปัญหาในส่วนที่ประชาชนเนี่ย ถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เห็นว่าเดี๋ยวต่อไปจะเปิดเข้าชื่อนะฮะให้ประชาชนเข้าชื่อแล้วก็เสนอนะกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมนะครับ
อืม